สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อร่อยง่าย by พี่สาวค่ะ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ พี่สาวมาชวนทำชานมไข่มุกไต้หวัน สูตรนี้เป็นของน้องคนหนึ่งที่ทำขายแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำเปล่า 3 ลิตร น้ำตาลทราย 1 กิโล ครีมเทียม 1 กิโลครึ่ง น้ำแข็ง 3 กิโลครึ่ง ชา 80 กรัมค่ะ สำหรับใบชานะคะ นำใส่ในผ้าขาวบางนะคะ ตัดผ้าขาวบางเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จับมุมสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ แล้วก็ พับเป็นจีบเล็กๆนะคะ ซ้อนๆกันนะคะ ในแต่ละด้าน พอพับเสร็จทั้ง4ด้านนะคะ ก็ นำเชือกนะคะ ซึ่งเราใช้ผ้าขาวบางนะคะ ตัดเป็นเส้นไว้มามัดปากเพื่อป้องกันไม่ให้ชารั่วออกมาเวลาต้มนะคะ นำน้ำเปล่าใส่หม้อนะคะ ตั้งให้เดือดจัด น้ำต้องเดือดจัดๆนะคะ ถึงจะดี แล้วก็นำถุงชานะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใช้ทัพพีนะคะ กดๆนวดๆถุงชานะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ ในการต้มชา พอครบ 5 นาทีแล้วนะคะ จะปิดไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ แช่ชาไว้ประมาณ 30 นาที พอครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็ ตักถุงชาขึ้นนะคะ พอตักถุงชาขึ้นแล้วนะคะ ก็เปิดไฟเตาแล้วก็ปิดฝาหม้อตั้งน้ำให้เดือดจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอน้ำเดือดจัดนะคะ ก็ให้นำครีมเทียมนะคะ ใส่ลงไป ขั้นตอนนี้เนี่ยสามารถหรี่ไฟลงได้นะคะ ถ้าเกิดบางคนใช้หม้อเล็ก ก็ให้ระวังว่าครีมเทียมนะคะ พอลงไปแล้วเนี่ยจะฟูขึ้นมาล้นหม้อได้นะคะ คนครีมเทียมนะคะ ให้ละลายจนหมดนะคะ ให้สังเกตดูนะคะว่า ครีมเทียมเนี่ยจะต้องไม่เป็นเม็ดนะคะ สำหรับครีมเทียมที่เลือกใช้นะคะ ไม่ควรจะใช้ครีมเทียมที่กลิ่นแรงจนเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นจะกลบกลิ่นชาหมด พอครีมเทียมละลายแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไป สำหรับน้ำตาลทรายควรจะเลือกใช้น้ำตาลทราย สีลำแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ชาเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็สีสวยด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ตามในรูปเลยนะคะ ชาก็จะออกมาสีสวยมากๆเลย พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ น้ำแข็งจะใช้หลอดเล็กหรือหลอดใหญ่ก็ได้นะคะ ก็คนน้ำแข็งให้ละลายนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็คือสามารถปิดไฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการต้มชานมนะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลย ขั้นต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มไข่มุกนะคะ จะใช้ไข่มุกครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ 100 กรัม น้ำเปล่านะคะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะ สำหรับน้ำในการต้มไข่มุกนะคะ ให้ใช้น้ำประมาณ 4 เท่าของไข่มุกที่เราจะต้ม แล้วก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดจัดนะคะ พอน้ำเดือดจัดก็ให้เทไข่มุกลงไป พอเทไข่มุกลงไปเนี่ยต้องรีบคนนะคะ คนตลอดจนกว่าไข่มุกจะลอยขึ้นมาสำหรับการต้มไข่มุกนะคะ น้ำต้องเดือดจัดนะคะ เพราะถ้าน้ำไม่เดือดจัดเนี่ย ไข่มุกจะเละนะคะ พอไข่มุกลอยขึ้นมานะคะ ก็ให้หรี่ไฟกลาง แล้วก็ต้มไปอีก 30 นาที สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะคนเป็นระยะระยะนะคะ อาจจะคนสักทุก 5 นาทีก็ได้ค่ะใกล้ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ พอครบ 30 นาทีนะคะ ให้ปิดไฟ ปิดฝาหม้อ แล้วก็แช่ไข่มุกไว้อีก 30 นาทีนะคะ พอครบ 30 นาทีนะคะ ก็ตักไข่มุกขึ้นมาล้างน้ำนะคะ ล้างสัก 2-3 น้ำก็ได้นะคะ ตามสะดวกนะคะ ก็ให้สังเกตดูว่ามุกไม่ค่อยมีเมือกแล้วนะคะสำหรับวิธีการต้มไข่มุกแบบนี้นะคะ ไข่มุกเนี่ยก็จะนุ่มนะคะ แล้วก็หนุบหนับนะคะ เคี้ยวมันมากๆนะคะ และสำหรับไข่มุกนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ย หลังจากต้มเสร็จนะคะ ใส่น้ำตาลอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ควรจะทานให้หมดภายในวันนั้นนะคะ เพราะว่าไข่มุกเนี่ยจะนุ่มแล้วก็หนุบหนับมาก ถ้าทานวันรุ่งขึ้นเนี่ย ความอร่อยความหนึบหนับเนี่ยก็จะลดลงนะคะ พอล้างไข่มุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นำน้ำตาลทรายนะคะ เทใส่ลงไป แล้วก็นำช้อนคลุกนะคะ ให้น้ำตาลทรายนะคะ ละลายดี เนื้อไข่มุกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ สัก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับน้ำที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นน้ำต้มสุกนะคะ หรือว่าเป็นน้ำโพลาริสก็ได้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชานมไข่มุกสูตรนี้นะคะ จะขายในแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ราคาประมาณ 20 บาทนะคะ หรือสามารถขาย 25 บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่ทำเล สำหรับชานมไข่มุกสูตรนี้นะคะ ก็จะรสชาติหวานมัน แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ทั้งกลิ่นชาแล้วก็กลิ่นน้ำตาลนะคะ ทานคู่กับไข่มุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ขายเป็นแก้วอย่างเงี้ย อร่อยแล้วก็ขายดีมากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทำใส่ขวดขายนะคะ แนะนำว่าให้ลดน้ำตาลลงหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงไข่มุกกันนะคะ ว่าหนึบหนับ อันนี้เป็นไข่มุกค้างคืนนะคะ ไม่ได้ใส่ตู้เย็นแต่ว่าอยู่ในห้องแอร์นะคะ ไม่เสียนะคะ สามารถเติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ ก็นำกลับมาทานได้นะคะ แต่ว่าจะไม่อร่อยเท่าไข่มุกที่ต้มใหม่นะคะ ลองไปทำทานทำขายดูนะคะ รับรองขายดีมากๆเลย พี่สาวฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ